สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแต้วอีกแล้วนะคะ ที่โครงการมิตรทาวน์บางพระค่ะ วันนี้แต้วมีข่าวดีมาบอกนะคะ ที่โครงการมิตรทาวน์บางพระของเรานะคะ เปิดขายบ้านแฝดเฟสสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวบ้านแฝดนี้นะคะ ก็จอดรถได้ถึง สอง คันค่ะ แล้วก็มี สี่ ห้องนอนด้วยกันค่ะ เดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในกันเลย ภายในบ้านนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโถงขนาดใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะมีพื้นที่ที่ออกไปด้านนอกด้วยนะคะ ถัดมานะคะก็จะมีห้องอเนกประสงค์นะคะ อยู่ทางด้านนี้นะคะ แล้วก็มีโซนห้องน้ำตรงนี้ด้วยนะคะ และพื้นที่ห้องน้ำตรงนี้นะคะ ก็เชื่อมต่อกับห้องอเนกประสงค์ทางด้านเมื่อกี้นะคะ ก็จะพบกับห้องครัวนะคะ เป็นครัวในบ้านนะคะ ขนาดใหญ่เลยค่ะ ลูกค้าสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นพื้นที่โซนด้านหลังบ้านนะคะ ซึ่งทางโครงการนะคะก็ทำไว้ให้แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบริเวณชั้นสองกันเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบริเวณชั้นสองนะคะ ก็จะมีสองห้องนี้นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้ห้องนอนนี้นะคะ บริเวณด้านหน้าอีกหนึ่งห้องด้วยกันค่ะ ถัดไปนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ของเรานะคะ ทุกคนก็จะเห็นได้ว่าห้องนี้มีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ และก็จะมีระเบียงด้วยค่ะ เป็นระเบียงเต็มพื้นที่แบบนี้เลยค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นของห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำที่ขนาดใหญ่มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ภายในห้องน้ำนี้นะคะ ก็จะแบ่งแยกโซนเปียกแห้งให้อย่างชัดเจนเลยนะคะ แล้วก็มีฝ้าหลุมไฟซ่อนในห้องน้ำด้วยค่ะ และตอนนี้นะคะ โครงการมิตรทาวน์บางพระของเรานะคะ ได้เปิดขายบ้านแฝดเฟสสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพียง หก หลังเท่านั้นค่ะ และแต้วมีข่าวดีมาบอกนะคะ สาม หลังนะคะ พิเศษ สาม หลังราคาดีมากๆจริงๆค่ะ ฟรีค่าโอน ฟรีค่าจดจำนองมิเตอร์น้ำไฟค่าส่วนกลางนะคะณวันโอนลูกค้าไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมเลยนะคะ เราดันให้ทุกเคสค่ะ กู้ได้ หนึ่งร้อยสิบ เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจก็รีบๆเข้ามาจองกับแต้วเลยนะคะ ทักมาทางเพจได้เลยนะคะ เฟสสุดท้ายนะคะ เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เข้ามาชมกันเยอะๆเลยนะคะ